สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกุ้งในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สี่กันนะคะ วัสดุรอบตัวเรานั่นเองอ่ะวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่อง สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุและการใช้ประโยชน์นั่นเองนะคะอ่ะวัตถุทำมาจากวัสดุหลายชนิดนะคะ วัสดุบางชนิด มาจากธรรมชาตินะคะ เช่น ดิน หิน ไม้นะคะ บางชนิดมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง เช่น พลาสติก แก้ว โลหะ หรือกระดาษนั่นเองนะคะ วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติบางประการที่เหมือนกัน แต่บางประการอาจแตกต่างกันไปค่ะอ่ะ การดูดซับน้ำของวัตถุ ขออภัยค่ะ การดูดซับน้ำของวัสดุคือปริมาณน้ำที่ถูกดูดซึมการดูดซับน้ำของวัสดุก็คือปริมาณน้ำที่ถูกดูดซึมเข้าไปจนเต็มนะคะ ในช่องว่างในเนื้อวัสดุนั่นเองนะคะอ่ะนักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
ก็คือห้องที่เราจะมาหาคำตอบกันครับเด็กๆครับ แต่ก่อนอื่นครับขอแนะนำตัวก่อนนะครับ คุณครูชื่อว่าคุณครูฉลองครับ
และคุณครูวูดดี้ครับ
ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบของเรานะครับ ที่ค้างไว้ มีกติกาอยู่สองข้อครับ ที่จะบอกให้เด็กๆได้รู้กันนะครับ กติกาข้อที่หนึ่งครับ
เด็กๆต้องไม่ดูใกล้หน้าจอจนเกินไปนะครับ
เพราะว่าจะทำให้เราปวดตาได้ครับ
และข้อที่สองเด็กๆต้องดูให้จบคลิปนะครับ
โอเคครับเด็กๆครับงั้นมาหาคำตอบที่คุณครูนะครับติดไว้ตั้งแต่ตอนต้นดีกว่านะครับเจ้ากระดาษนะครับที่มันบานออกมานะครับตั้งแต่ตอนต้นที่เราเห็นเป็นแบบนั้นเพราะว่าเจ้ากระดาษเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยเส้นใยกระดาษเล็กๆมากมายเลยครับเด็กๆครับแต่ว่าเส้นใยเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้เรียงชิดติดกันครับมันทำให้มีช่องว่างอยู่เมื่อมันสัมผัสกับน้ำครับเด็กๆน้ำก็จะถูกดูดซับเข้าไปในช่องว่างของกระดาษครับเราจึงเห็นกระทงกระดาษเนี่ยมันบานออกมาไงล่ะครับ
อ๋อ เพราะกระดาษนั้นดูดซับน้ำนั่นเอง
ใช่แล้วครับครูวูดดี้และที่สำคัญนะครับในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราจะพบเจอกับกระดาษมากมายหลายชนิดเลยครับแล้วเด็กๆคิดว่ากระดาษแต่ละชนิดเนี่ยจะดูดซับน้ำได้เท่ากันไหมครับ
นั่นสิ งั้นพวกเราไปทดลองแบบนักวิทยาศาสตร์กันดีกว่า
ไปเลยครับ
กิจกรรมที่หนึ่ง กระดาษซับน้ำซึม เด็กๆคิดว่ากระดาษทั้งห้าชนิดนี้จะดูดซับน้ำได้เท่ากันไหมครับ ลองเดาดูสิครับ
คราวนี้นะครับเรามาทำการทดลองกันดีกว่า แล้วเราจะทำการทดลองยังไงดีครับคุณฉลอง
เราก็จะเอากระดาษทั้งหมดเนี่ยครับจุ่มลงไปในน้ำครับ
อ๋อ แต่ก่อนที่จะไปจุ่มกันเด็กๆนะครับ
ครับ
เรามารู้วิธีการพับกระดาษกันก่อนนะครับ
อ๋อต้องพับก่อนใช่ไหมครับครูวูดดี้
นี่กระดาษของครูวูดดี้นะครับ วิธีการพับนะครับ ครั้งที่หนึ่งพับไปด้านหลังแบบนี้ครับ อันครั้งที่สองพับไปด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ
สองแล้วนะครับ
ครั้งที่สามพับไปเหมือนเดิมนะครับ
อ่า
และครั้งที่สี่พับไปแบบนี้นะครับ จะได้กระดาษขนาดนี้
เดี๋ยวขออนุญาตไปพับกระดาษที่เหลือให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
เอาล่ะเด็กๆนะครับ ตอนนี้เราพับกระดาษครบทั้งห้าชนิดแล้วนะครับ เอ๊ะต่อไปเราจะทำการทดลองยังไงต่อครับครูฉลอง
อ่ะง่ายมากเลยครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเอากระดาษทั้งหมดเนี่ยจุ่มลงในบิ๊กเกอร์ครับแต่ว่าจะต้องจุ่มให้พร้อมกันนะครับแต่ว่าครูมีอยู่แค่สองคนเองนะครับสี่มือนะครับไม่พอแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นขอผู้ช่วยหนึ่งคนครับมีไหมเอ่ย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 อ๋อมีแล้วครับมาเลยครับ
ใครอยากจะออกยกมือครับ โอ้ยต้อนรับเพื่อนหน่อยครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะเอาปากคีบคีบไปที่จมูก
เฮ้ยที่ไปที่หูค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่นะครับเด็กๆต้องคีบไปที่กระดาษนะครับ
อ่าถูกต้องแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาปากคีบนะครับคีบแล้วเรียบร้อยทุกชิ้นนะครับหลังจากนั้นเราจะจุ่มลงไปในบิ๊กเกอร์นะครับให้จมน้ำหมดเลยนะครับเป็นเวลา สิบวินาทีนะครับโอเคนะครับหนึ่งสองสาม
สองสาม
ไป
ตอนนี้จับเวลาครับสิบวินาที
สิบ เก้าแปดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ด
หกห้า
ห้า
สี่สามสองหนึ่งศูนย์
สี่สามสอง หนึ่ง ตอนนี้เราก็ยกกระดาษทั้งห้าชนิดขึ้นจากน้ำนะครับ
อ่า
ตอนนี้นะครับการทดลองของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอขอบคุณผู้ช่วยของเรานะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปแล้วค่ะ
เฮ้ย โอ้ยไปไวมาไวจริงๆเลย
ครูวูดดี้รู้ไหมครับกระดาษชนิดไหนดูดซับน้ำได้ดีที่สุดครับ
แล้วเด็กๆล่ะครับ รู้ไหม กระดาษชนิดไหนที่ดูดซับน้ำได้ดีที่สุด เมื่อกี้ดูทันหรือเปล่าเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก
อืมกระโดดเอ้ยกระดาษที่ดูดซับน้ำได้ดีที่สุดก็คือปริมาณของน้ำจะต้องเหลือน้อยที่สุดนั่นเองครูวูดดี้รู้แล้วครับว่าอันไหนที่เหลือน้อยที่สุดกระดาษทิชชู่ไง
เอ้ย ครับ ถูกต้องครับ
เอ๊ดีใจจังอู้
โอ้ยบ้านเดียวกันไป
เจ๋งไปเลยครับครูฉลองนะครับทีนี้ครูวูดดี้จะเอาเจ้ากระดาษทิชชู่เนี่ยครับไปประดิษฐ์เป็นไม้ถูพื้นครับ
เฮ้ยจริงเหรอครับ
จริงครับครูฉลองอยากเห็นหรือยัง
อยากเห็นแล้วครับ
อยากเห็นแล้วเดี๋ยวครูวูดดี้จะเสกให้ดูครับ
นี่ไม่ใช่ครับครูดิ
เอ้าไม่ใช่เหรอครูวูดดี้เสกผิดนะครับเอาใหม่ นี่เฮ้ยไม่
เฮ้ย ตก
ถูกไหมครับครูฉลอง
ไม่ใช่ครับอันนี้โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยครูวูดดี้เสกผิดอีกแล้ว นี่ใช่ไหมครับครูฉลองเฮ้ย
โอ้ย ใช่แล้วครับครูดิโอ้โห
เฮ้ยถูกแล้วนะครับนี่
หัวเกือบหลุดเลยครับเมื่อกี้
อ่ะทีนี้ครูวูดดี้จะเอาไปถูพื้นกันเด็กๆพร้อมครับครูฉลอง
พร้อมนะครับครูวูดดี้ เดี๋ยวครูฉลองครับเตรียมน้ำให้ครูวูดดี้ครับหนึ่งบิ๊กเกอร์เลยนะครับ
เอามาดื่มเหรอครับครูฉลอง
เฮ้ยไม่ใช่ดิครับเอามาเทให้ครูวูดดี้ได้ถูอย่างสนุกเลยครับพร้อมนะครับ
อ๋อ พร้อมครับ
ไปแล้วตอนนี้นะครับ
ครูวูดดี้จะถูแล้วนะครับจะถูแล้วนะครับ
หมดแก้วเลยนะครับหมดแก้วเลยนะครับโอเค
จะถูแล้วนะครับ เออเด็กๆมาดูใกล้ๆนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ย
เริ่มเลยโอ้โห สุดยอดจริงๆครับไม้ถูพื้นของครูวูดดี้
ไม่เห็นน้ำมันแห้งเลยครับครูฉลอง
<laughs> โอ้โห
เฮ้อเป็นอะไรอ่ะ
นี่นี่ถูให้แห้งใช่ไหมครับครูวูดดี้
ใช่ครับเกิดอะไรขึ้นครับเด็ก
ดีจริงๆครับเด็กๆครับเยี่ยมไปเลยครับ
ๆมันเกิดอะไรขึ้นครับครูฉลองทำไมถึงเป็นแบบนี้
ไม้ถูพื้นที่ครูวูดดี้เตรียมมาเนี่ยก็ใช้ซับน้ำได้เหมือนกันครับแต่มันไม่เหมาะกับน้ำที่มีปริมาณเยอะๆครับถ้าเป็นแบบนี้เราใช้ผ้าหรือเป็นฟองน้ำจะเหมาะสมมากกว่าครับเพราะว่ามันดูดซับน้ำได้เช่นกันครับ
ถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับเด็กๆก่อนที่เราจะจากกันเด็กๆเห็นดอกไม้ที่วางอยู่บนโต๊ะไหมครับ
วันนี้เราจะมาทำดอกไม้กระดาษกันครับเด็กๆครับ
กิจกรรมที่สองของเล่นจากการดูดซับน้ำวู้
อุปกรณ์ง่ายมากเลยนะครับอันแรกเลยขาดไม่ได้ครับนั่นก็คือกระดาษนั่นเองนะครับ
กรรไกรครับ
อ่ากรรไกรแล้วก็จะมี
แล้วก็ ดินสอครับ
ดินสอนะครับเด็กๆสามารถหาใช้ได้แน่นอนแต่ว่าวันนี้คุณครูขอใช้เป็นนี่ครับปากกาเคมีนะครับเพื่อให้เด็กๆเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับอุปกรณ์พร้อมหมดแล้วนะครับเริ่มกันเลยดีกว่าครับคุณครูวูดดี้ขั้นตอนที่หนึ่งครับนี่เลยกระดาษของเราครับ
เริ่มเลยครับ
พับครึ่งของมันก่อนเลยนะครับแบบนี้อ่าขอพับนะครับแบบนี้
ต้องครึ่งเป๊ะเลยใช่ไหมครับคุณฉลอง
ใช่ครับพยายามนะครับรีดให้มันเรียบด้วยนะครับตรงขอบตรงนี้นะครับอ่าโอเคทันไหมเอ่ย
ได้หรือยังครับคุณฉลอง
อ่า หลังจากนั้นครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะพับครึ่งอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับแบบนี้ นี่ได้แล้วอ่าทันไหมเอ่ยทันไหมครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะพับนะครับทะแยงมุมนะครับ เราก็พับลงไปแบบนี้นะครับปึ๊บ อ่าตอนนี้ครับเรียบร้อยแล้วเด็กๆลองสังเกตดูสิครับตอนนี้เราได้เป็นรูปร่างอะไรเอ่ย รู้ไหมเอ่ย
รูปสามเหลี่ยมนี่
อ่าสามเหลี่ยมนั่นเองขั้นต่อไปครับเราจะมาทำกลีบของดอกไม้กันตามมาดูใกล้ๆเลยครับพร้อมนะครับมาดูกันใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้ปากกาครับนี่ป่อง ฟึบ แล้วก็ โค้งลงมาเลยอันนี้อาจจะไม่โค้งสวยเท่าไหร่นะครับขั้นตอนต่อไปใช้อะไรครับครูวูดดี้
ใช้กรรไกรครับ ตัดตามรอยเลยครับ
ไปโอเคสวยงามครับครูวูดดี้เก่งจังเลยมาดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหนครับฝีมือของครูวูดดี้โอ้โห
อ่า ว้า ว
ตอนนี้ครับ ออกมาแล้วหลังจากนั้นเด็กๆก็พับมันตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับทุกด้านเลยนะทุกกลีบเลยนะครับ อ่าต่อไปต่อไปโอเคแล้วก็เรียบร้อยครับแบบนี้เราก็จะได้กระทงดอกไม้นะครับสวยงามแบบนี้นั่นเองนะครับ
ตอนนี้เราได้กระทงกระดาษแล้วนะครับเด็กๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆนะครับอยากได้กระทงกระดาษที่สวยงามนะครับ มีสีสันแบบนี้สามารถที่จะเปลี่ยนเจ้ากระดาษนี้ได้นะ
อ่าและตอนนี้ครับก็หมดเวลาของพวกเราจริงๆแล้วนะครับอย่าลืมนะครับสนุกกับวิทยาศาสตร์สนุกกับแม่สา
จบกับแม่ตายบ๊ายบาย
ย
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ การดูดซับน้ำของวัสดุเป็นยังไงนะคะ วัสดุแต่ละชนิดนะคะ มีคุณสมบัติการดูดซับน้ำแตกต่างกันนั่นเองนะคะ จึง นำไปทำวัตถุเพื่อใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันนะคะ เช่น ฟองน้ำใช่ไหมคะ ฟองน้ำสามารถดูดซับน้ำได้ดีนะคะ หรือผ้า ผ้าก็สามารถนำไปเช็ดและดูดซับน้ำได้นั่นเองนะคะอ่ะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่ง นะคะ การดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ ตั้งแต่หน้า หกสิบเก้า ถึงหน้า เจ็ดสิบสาม นั่นเองนะคะ เรียนทุกคนตั้งใจเรียนทบทวนการบ้านอ่านหนังสือ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ